สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ D I Y ราคาศูนย์บาท มื้อนี้มีเมนูที่ว่าตากกล้วยนะจ๊ะ สามารถตากกล้วย ตากของแปรรูปทั้งหลาย อันนี้คือมันเบอรี่นะคะ มันเบอรี่แผ่น มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยนะคะ มีมันเบอรี่ผสมฝรั่ง กับน้ำตาลทรายแดงคนให้เข้ากัน แล้วเอามาตากเหมือนมะม่วงแผ่นนะคะ ตู้ที่เคยเก็บถ้วยจานชาม แล้วก็มาล้างทำความสะอาด แล้วก็ถอดกระจกออก แล้วก็ใส่ตะแกรง ตะแกรงนี่ก็มีอยู่แล้วเลย เอิ้นว่าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ราคาศูนย์บาท ตู้เฮาก็มีอยู่แล้ว เอาไว้เก็บถ้วยจานนะจ๊ะ แต่ก่อน แล้วมาถอดกระจกอีกออกอีกหนึ่งด้าน มันก็เลยเป็นการ D I Y ที่ราคาศูนย์บาท ใช้งานได้จริง ผู้ใดสิเฮ็ดตามก็สามารถเฮ็ดได้นะจ๊ะ อากาศร้อนๆ อบดี เพราะว่าเราทดลอง ตากกล้วยได้จริง ตากมันเบอรี่แผ่นได้จริง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า